เฮ้ยเรากินอะไรฉันอ่ะ โอ้โหตัวแตกดีนะฉัน
แซบเบอร์
save ก่อนนะโอ้เดี๋ยว get revenge นะ
เก็ตรีเวน
แซบเบอร์
เฮ้
อ่า
สวัสดีพวกเราคือมนุษย์แมงมุมและตอนนี้อยู่ในช่วง
โย
ออก
ก
<laughs> เด้ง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 นะครับหมูเด้ง
เรื่องหมูเด้ง
ผมขอไม่โยกนะเดี๋ยวไส้เลื่อน
ทำไม โอ้
ทำไมอ่ะ
ทำไมล่ะ
โห
เดี๋ยว
แล้วดูดิพวกเราเนี่ยได้จับอาหารมาไว้กินยามว่างแล้วข้างบนนั้นเป็นมนุษย์สดๆร้อนๆ
โอ้ได้ไง มนุษย์
กินมัน
โอ้
โว้
เอาล่ะครั้งนี้นะคะผมพวกเรามีขางอกออกมาแบบนี้แน่นอนเลยว่าเราจะต้องไต่ขึ้นไปสูงที่สุดเพื่อเอายาถอนพิษมาและดูเหมือนว่าโอ้โหพวกเราตกลงมาอยู่ในถ้ำที่มีแต่
เอ้า
obby เต็มไปหมดเลยและไอ้นั่นอะไรอะสีม่วงๆอะเหมือน
ใช่
ไหนอ่ะ
จะเป็นเห็ดพิษเลยอะมาพวกเรา
กินได้ไหม
ปีนป่ายกันดีกว่าดูซิว่าเราจะสามารถไปทางไหนได้บ้างอะจูฮึบ
เฮ้ยตรงนี้มีบันไดเพื่อนตรงนี้มีบันได
ไปไปไปขึ้นบันไดอ่ะ
โอเค งั้น let's go เฮ้ยพวกเราน่ากลัวมา
แมงมุมต้องไต่บันไดนะ
โอ้โห
กเลยอะ
เอ้ยนี่ไง
เราต้องพ่นใยไปด้วยนะตามจุดต่างๆเพื่อที่เราจะได้ห้อย้โหนออกไปได้
วู้ฮู
มาเร็วมาเร็วเพื่อนมาเร็ว
ปุ๊บ
ระวังด้วยนะอ้าว
เรียบร้อยเมื่อเราผ่านมาได้แล้วแล้วไงต่อพี่กิต
เฮ้ยดูสงสัย เพื่อนเดี๋ยวก่อน
โดดตามทางเลยเพื่อน
รอทาโม่ก่อนนะ
ดีใจดีใจ
แป๊บหนึ่ง
รอทาโม่ก่อนรอทาโม่ก่อนรอทาโม่ก่อน
สามโมกกดค้างดิเออ
เออ
ไปไปไป
เออมางี้มางี้
โอ้ด่านแรกๆนี่คือง่ายนะฉันว่า
เออ
มันก็เหมือนเราปกติเลยแต่ว่ามันจะยากตรงพวกเราต้องเฮ้ยโหนโอ้ยโอ้ย
วู้ฮู้อ่ะ
ห้อยโหดมาห้อยโหดมา
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้
อู้
โอ
พี่ไม้อะพี่ไม้ดูพี่ไม้
้
โอ้โห
อะไรอ่ะ
ปีนขึ้นไปเรื่อยๆครับเฮ้ยเอาตรงๆนะพวกเราไม่เหมือนแมงมุมเลยอะเหมือนแมลงสาบมากกว่า
โอ้ เมื่อเหมือนตัวอะไร แมลงสาบแปดขาเหรอ
รู้สึกขยะแขยงตัวเองก็วันนี้แหละ
โอ้มากเลย
ใช่จริง
ตามมาตามมา
ไม่ไหว
เอาล่ะหัวหน้าแก๊งแมงมุมพี่กิตสไปเดอร์ได้วิ่งไปแล้วเฮ้ยระวังดีๆนะตรงนั้นโอ๊ย
โอ้ย โอ้เหนื่อย
ทำไมพวกเราต้องติดอยู่ตรงนั้น
เฮ้ย
ไง
ด้วยอะนั่นคืออะไร พวกนาย
เกาะยายไง
มันคือรัง
เปรียบเสมือนแมลงวันที่โดนติดแอะ
เออจื๊บ
ติดเหงี
ไง
ไปเร็ว
ยกอยู่ตรงใยแมงมุมชาวบ้านเรียบร้อย
เราต้องค่อยค่อยค่อยไปค่อยขนไป
อุ้ย
ยี
อู้
ข้าม่ไปฝั่งนู้นให้ได้
ว้า
เรียบร้อย เฮ้ยนี่อะไรอะ
เฮ้ยแป้งมีรูปใครก็ไม่รู้
รูปใคร
มี
นรก
อ่ะรูปใคร
รูป
เฮ้ยฉันคิดว่าน่าจะเป็นรูปของนายนะพี่ไม้ตอนนายยังเล็กไง
เฮ้ย
ใช่หรอ
เออทำไม
ตอน
เออ
อ๋อ
ที่นายจะมีหัวทีวีอยู่ที่ตัว
ตอนเด็กแน่เลย
เออหน้าเขียวเหมือนนายเลยอ่ะ
นี่ภาพฉันยังเด็กกว่านี้น่ารัก
ไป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 
สักวันหนึ่งมันจะมีรูปฉันอยู่บนผนังบ้าง ไอ้
เอ้ย
อุ้ยไปนู้นไปนู้นไปนู้น
ขึ้นมาแล้วเราสามารถที่จะติดใยแมงมุมชาวบ้านได้
เฮ้ย
ว้าเอื้อมึน
โอ้ย
ค่อยๆย้อยไป
หัวมึนหัว
โอ้
โอ้ย มันล่วงไปแล้ว
โอ้โหยาว
ถามจริง
ยาวเลย
มีคนล่วงไปเลย
ข้างบนนั้นเป็นยังไงบ้างเพื่อนบรรยากาศดี
สบาย
เย็นหนาว
ไหม
ดี
หนาวว่ายมาเร็ว
นายล่วงไปไหนอะนายล่วงไปไหนเนี่ย
โอ้โห
ล่างสุดเลยอ่ะ
โอ้โห
ฉันลงไปล่างสุดเลยเพื่อน
<chuckles>
ฉันมาแล้วฉันมาแล้วฉันมาแล้ว
เอาล่ะ
ฮึบพวกนายอยู่ไหนกันอะ
รอบที่แปด อยู่ที่เดิมเลยเพื่อน
โอ้โห ยืนอยู่ตรงนั้นสินะโอ้ยโย
มาแล้ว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 
ให้มันมั่นคงก่อนนะค่อยปล่อย
โยโยโย ฉันสามารถโยกไปด้วยแล้วก็สามารถห้อยโหนไปด้วยได้ไหมว้า
ใช่
ได้
ได้สิ
ว
เย
โอเค
เฮ้
ขึ้นมา
มาเลย
เฮ้ฉัน
เพื่อน
มาแล้ว
้ ขึ้นมาเร็วขึ้นมาเร็ว
มาเร็ว
โอเค หวังว่าด้านบนเนี่ยจะเป็นแหล่งพักพิงของแมงมุมน้อยๆอย่างพวกเรานะ
วู
ไม่น้อยเท่าไหร่อุ้ยตกใจขึ้นมาเจอจุ๊บแจงโยกทุก
เฮ้ย กระโดด
ดุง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 
เฮ้ย ข้างบนนี่คืออะไรอ่ะนี่คือฤดูผสมพันธุ์ของแมงมุมเหรอ
ดุงดุงดุง
ปาร์ตี้ปาร์ตี้
ไปลูกโว้ย เฮ้ยอันนี้ยากนะ
ไปเราจะไปกันอย่างต่อเนื่องครับผมโอ้
เฮ้ยเอา
ยยยยย
โหนสองต่อโหนสองต่อโหนสองต่อ
เอ้า
วู้ฮู้
ค่อยๆค่อยๆเอ้ยไอพวกแมงมุมมันกลับมาแล้วฉันยังไม่พร้อมตายเลยรู้สึกว่าตรงนี้มีรังแมงมุมของนางพญาอยู่นะทุกคนอาหารยังสดๆร้อนๆอยู่เลยอ่ะน่ากินน่ากิน
โอ้โห
เฮ้ยฉัน save แล้ว checkpoint
ฉันขอกินหน่อย กินเป้าของ
งาม
กินมันกินมัน
นาย
งาม
กินเจ้านูบกินเจ้านูบ
เรียบร้อยฉันก็ save point แล้วเรียบร้อยเหมือนกันไปกันต่อ
เฮ้ยต่อไปเพื่อนต่อไปมันตกไปตายเลยนะ
อุ้ย ข้าง
ตก
แป๊บ
ล่างนั่นไหม
ไปตาย
นะ
กับหลุม black hole แน่
เลย
แต่ไม่ต้องกังวลไหนๆพวกเราเดี๋ยวก็เป็นแมงมุมอยู่แล้วเราไม่มีอะไรสามารถหยุดพวกเราได้หรอก
โอเคแล้วตรงนี้ไปไงระวังโดดดีๆโดดดีๆไปทีละคน
ครับ
อ่า
นี่ครับเป็นการกระโดดแบบ obby เฮ้ย
อึ๊บ
มี
อ่า
ต้องบอกว่าไป
ถ้ำพงไพร
ขึ้นไป
รังแมงมุม
ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วแล้วก็แค่กระโดดปีนผาตรงนี้
โอเค
ย่า
ระวังนะหล่นไปนี่
ง่ายมัดเลยอ่ะ
ง่ายไหมชีวิตแมงมุม
ฉันบอกเลยนะว่าพวกเราเนี่ยอีกไม่นานจะได้กลายร่างเป็นมนุษย์เหมือนเดิมแล้วลุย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 ปลุกใจปลุกใจปลุกใจพวกนายสู้ไหม
สู้ดิ
ไปแล้วครับโอ้
สู้
โห
วู้ฮู้ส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 ู้
สู้
เออมาเร็วเพื่อน
ไปเด้อ
แป๊บนึง กำลังตามไปแป๊บนึง
เออ
โอ้ เฮ้ยพวกนายเริ่มแบบว่าเชี่ยวชาญในการเป็นแมงมุมอะนะ
เออ
มา
เออ
แน่นอนอู้
แล้วจ้า
ขอแช่น้ำได้ไหม
เฮ้ยอาหารสดพรีเมียม
เฮ้ยมีบ่อน้ำแร่ด้วย
แมลงทองคำ
มีออนเซ็นด้วยออนเซ็น
ฉันเป็นแมงมุมฉันเริ่มรู้สึกไม่อยากเป็นคนแล้วเพื่อน
เดี๋ยวนะ
ว่าไงจ๊ะ
อันนั้นคืออะไรเหรอ
อ๋อมันคือ
อันนั้นคือใยแมงมุมของนางพญาแมงมุมน่ะ
ยาว
เอ่อ
โหยแล้วเราก็ค่อยๆปีนผ่านใยของแกไปถ้าเกิดว่าเราปีนพลาดแล้วก็ตกลงไปในน้ำแมงมุมโดนน้ำไม่ได้นะจ๊ะทุกคน
อ่ะ
อ้าวโอ้โหเฉียวนิดเดียวเฉียวนิดเดียว
ว้าวโหยเกือบ
โอ้ เกือบหัวนี่ยากอยู่อันนี้ยากอยู่
ฮึบอ้าย
อืม ว้าวโอ้ยเกือบ
โอ้ยเกือบจะได้ลงไปอยู่ใน
โอ้
โอ
น้ำแล้วนะพี่กิตนะ
้ เสียวเลย
เมื่อกี้แช่ออนเซ็นยังไม่พอใจใช่ไหม
โอ้
เออไม่พอ
อยากจะลองแช่ออนเซ็นอีกรอบนึงใช่ไหมจ๊ะ
เกือบแล้วอีกนิดเดียว
ฉัน ไม่อยากตายอ่ะ
ฉันก็ไม่อยากตายเหมือนกันวู้ฮู
ตอนแรกก็ง่ายๆนะหลังๆเริ่มไม่ใช่ละ
้
หลังๆ
เริ่ม
ถูก
เริ่มแบบโอ้โห
ยากละ
ต้องพวกเราผ่านมาได้อย่างง่ายดายนะข้างหน้าตรงนั้นเป็นที่สำหรับแมงมุมชเวิร์บชวับเท่านั้น
เดี๋ยวก่อนนะแมงมุมชาโม่หายไปไหนอะ
แป๊บนึงนะทำไมผมกดไอ้ตรงนั้น
ใครที่ไม่มีความพลิ้วไหวจะไม่สามารถผ่านด่านนี้ได้
ผมกดไอ้ตรงนั้นไม่ติด
เฮ้ยเอาเฮ้อ เพื่อนจะตาย
บอกตรงนะว่าเหงื่อเริ่มออกมือแล้ว
ไม่นะ
ฉันไม่อยากปล่อยตรงนี้ไปเลยอ่ะ <laughs> ทำไงอ่ะ
โอ้โหยากจัด
โอ้ อู้ โอเค
ฉันกลับมาที่ checkpoint เดิมปึ้ง
รอต้อง checkpoint ผมรอต้องเช็ค
โอ้
โอ้ยสมัยมาแล้ว
รอดได้อย่างไร
เฮ้ยลองกันอีกรอบนึงระวังระวังระวังเฮ้ย
ขอ save ก่อน
เพื่อนฉันตาย
เอาเจอ โอ้โหย เฮ้ยตกลงมาข้างล่าง ตกลงมาข้างล่างครับ
ตายไหม
ตายไหม
เอาเฮ้ยนั่นไงอยู่ข้างล่าง
ให้ตายเถอะ ข้างล่างมีแมวมีแม็กเวลอยู่ตรงนี้สวัสดี
ไหนแมวดูดิ
มีแมวเอาไปดูด้วย
เพื่อน นายมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไงอะโอ้ฉันตกลงมาน่ะพอดีว่าฉันหนีจากไอ้พวกแมงมุมเออถ้าอย่างนั้นพวกเรากินเลยละกันอิตาลีกิมา
งำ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 
เฮ้ยมีแมวสีทองอยู่นั้นน่ะ
เราจะขึ้นไปยังไงหรอพี่กิต
อ๋อนายต้องตายอ่ะ
นายก็ต้องตาม step ไปอะนะ
ทุเรศ
นายตามตายนะ
นายต้องตายอ่ะ
ทำไมมันยากจัง
ฉันตายอีกแล้ว
เย้มีคนกำลังรอฉันอยู่ด้วยท่าทีเห
จริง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 
<laughs>
มือนคล้ายๆกับเป็นท่าผสมพันธุ์
เดี๋ยวนายร่วงนะนายอยู่ตรงนั้นนายร่วงนะ
มาแล้วจ้า
ไป save ก่อนแป๊บไป save ก่อนไป save ก่อน
ทันมาจุ๊บแจง
สู้ๆนะ
ฉันตกอีกแล้ว
ว่าเราจะเชียร์เธอ
โอ้ยจุ๊บแจงลงไปเจอแมว
ดิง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 แล้วก็แจงเด้ง
ดิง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 
อะไรแล้วก็แจงเด้งแจงเด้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 ง
ฉันไม่ไหวแล้วนะนายเคยเห็นแมงมุมปีนกำแพงหรือเปล่า
<laughs>
เฮ้
เอ
โอ้
้ย
ย
เฮ้ยจะซื้อเหรอวะ
<laughs>
เฮ้ยพี่โมกำลังมาพี่โมกำลังออกอ้าว
โมรู้แล้ว
ว่าทำไม
What
ทำไมมันไม่ติดอ่ะ
แป้งฉันขอถามคนเดียวนาย save หรือยัง
save แล้ว
โอเคนึกว่ายังไม่ save
อ๋อแล้วเกิด
แป๊บนึง
โอ้
ยัง
ฉันจะกลับไปใหม่ฉันจะพยายามด้วยตัวของฉันเองดู
โอเค
ต้องทำได้
สู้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 
เฮ้ย
เฮ้ยมาแล้ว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 
เอ้ยจุ๊บแจงนั่นแหละนั่นแหละ
โอ้ โอ้โอ้
เออโอ
อีกนิดเดียว
้ยเรียบร้อยเราผ่านแล้ว
เอ้ย วู้เหลือใครนะ
โอ้
เรียบร้อ
แมงมุมที่ยังไม่มา
ย
เดี๋ยว
เหลือผมเนี่ยแหละ
มุมโม่
เหลือแค่มุมโม่เท่านั้น
มุมโม่
เร็วมุมโม่
มุมโม
มุมโม่
มุมโมน่าจะ
มุมโม่พูดแค่นี้
อืม
ยาว
พี่
นายต้องใช้ความเป็น
ฮึ
Spiderman ในตัวนาย
เฮ้ย
เอ้า
ปลุกความเป็น
เฮ้ยทัน
โอ้
Spider Sense
ว้าว
เอ้ย
โอ้
นั่นแหละ
ว้าวมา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 
เฮ้ยมุมโม่อะ
ไปกันต่อ
เออ
โห ข้างล่างหนามเพียบเลยเพื่อน
ตายไหมลงไป
นายอย่าห้อยไปโดนหนามก็แล้วกันเด้
โอเค
อโอเคฉันไปละ
อุ๊แอะ
เฮ้ยผมผ่าน
โอ้โห
อ่ะ
ดังอักดังอักเลย
ก็มันก็ยากเกินวืบฮึบโอเคเรียบร้อยเราจะไปกันต่อนะต้องมุ่งหน้าไปหาแม่มดที่ทำยาให้พวกเรากลับกลายเป็นคนได้
โอ้ย
อืม
โอ้ยมันลื่นมันลื่นเอา
เฮ้ยลื่นตายเหรอ
<laughs>
ลื่นลงหนาม
มันลื่นอ๋อตรงนี้ต้องแบบห้อยโหนเหรอ
นั่นน่ะดิมันไม่ใช่การห้อยอย่างเดียวแล้วคุณจะสามารถที่จะผ่านด่านนี้ไปได้นะคุณต้องระวังหนามระวังทุกอย่างฮึบ
โอ้โหแมงมุมกลัวหนามอ่ะ
ฮึบ โอ้โชคดีที่ฉันติดกับดักนี้ได้จนได้
โอ้มากันแล้วเหรอโอเค
ฝั่งนี้ยังมีอยู่ปึ้ง
มาเร็วเพื่อนชะลอชะลอ
ไปทางไหนนี่
มาแล้วมาแล้วฉันยังอยู่กับพี่ไม้อ่ะแล้วนายพาฉันมาไหนเนี่ยเพื่อนทางนี้
เอาไปทางไหนไม่รู้เหมือนกัน
อ้าว
ถูกแล้วนี่ดีทางนี้
ไป
อ๋อโอเค
เออไปทางนั้นนะทางนั้นนะทางนั้นนะเออ
เออมันจะให้อ้อมอ้อมเสาแล้วจะมีทางขึ้นเออนั่นแหละ
นี่ ถูกต้องนี่นายใช้ spider sense หน่อยดิ
โอเค เฮ้ยไม่มีฉันเป็นคนเซนส์อยู่ตอนเนี้ย
คนเซนคน
<laughs> ยังไม่ชินแมงมุม
นายทำได้เสมอ เอาล่ะถ้าดูจากลูกศรแล้วคิดว่าน่าจะไปทางนี้ต่อนะปึ๊บ
ใช่
เฮ้ยเฮ้ยหวัดดีฉันเจอพี่
เฮ้ยมีคนโยก
นี่วันนี้วันนี้วันนี้
ฉันเจอแมงมุมที่กำลังโยกอยู่วู้ฮู้ เฮ้ยพี่โมนายไปแอบกินแมลงวันอะไรตรงนั้นน่ะ
ฮึบ อ่ะ เออ
แล้วจุ๊บแจงเราไปไหนแล้ว
นี่ข้างหน้านี่
โอเคเลยจุ๊บ เรียบร้อยทางนี้เนี่ยไม่มีอะไรมากเลยนะ
สวัสดี
เกือบตก
<laughs>
อย่าตกเชียวนะ
ทางนี้ไม่มีอะไรมากเลยทุกคนเพียงแค่
เอาเข้าล่างเหรอ
เราต้องกระโดดขึ้นไปด้านบนหรือเปล่า
ข้างล่างข้างล่างข้างล่าง
เปล่าไปตามเขานั่นแหละ
เฮ้ยนี่ไง นี่นี่นี่มีทางซอกหลืบอยู่โหข้างในมีเห็ดพิษเต็มไปหมดเลย
วันนี้วันนี้แล้ว อึ๊บ
เอาล่ะต้องผ่านสะพานแคบนะเมื่อกี้ฉันเห็นพี่โม่เนี่ยเดินอยู่แล้วก็เขาบอกว่าอย่ามองลงไปข้างล่างโห
โอ้
โอ้ตะกิดชอบเลย
ใช่
โอ้
สูงมาก
อุ้ยหวาดเสียวเกินเราขึ้นมาน่าจะประมาณ
เดินบน
3,000 เมตรแล้วล่ะ 3,000 บ้านอะไร 95 เมตร
อ๋อไม่ 95 เมตร
เออ
<laughs> เขียนบอกอยู่
เวอร์จริงๆ
มีบอกอยู่
เอ้ยน้ำ
ว้ายว้ายช่วยด้วยช่วยด้วย
น้ำน้ำเอ้ยยื้อไว้ยื้อไว้
มาได้ไหมมาได้ไหมมันลื่นนะมันลื่นแล้วมันร่วงนะ
ลื่นเอ้ยฉัน
โอ้ย
ตรงนั้นอ่ะ
เอ้
นายจิ้มเออจิ้มเออ้จิ้มทันจิ้มทันมา
ยโอ ย
โอ
เร็ว
โอ้
เกือบจะโดนแล้วเชียว เมื่อกี้ฉันเกือบโดนน้ำพัดไปแล้วอะ
อันน่ะสิ
เอ๊ะมี
เรียบร้อ
100 เมตร
ย
ข้างหน้านี่เป็น Spider Town Spider Town เพื่อนดูดิ
แล้ว เฮ้ยเฮ้ยวันเท้า
เฮ้ยเข้าไปดูเมืองของแมงมุมกันหน่อยไหมว่ามีอะไรบ้างว้า
อุ้ย อุ้ยโอ้โหโอเค
เอา บอกว่าให้
ดีนะไม่
โห
ใจเย็นๆก่อน
เดินไปก่อน
โห
<laughs> ดีนะไม่เดินไปก่อน
ไม่อะแล้วผมขึ้นไงเนี่ย
มันบอกว่าผมบอกว่าอันตราย
และหน้าสไปเดอร์ทาวน์มีอาหารแสนอร่อยเป็นชาวสวนให้เรากินด้วยนะ
อืม
โอ๊ยฉันยังไปไม่ได้เลยอ่ะ
ค่อยๆ
อ้าว
สวัสดีครับมีอะไรพวกเรากินบ้างไหมคร
มุมแจง
มี
ไป
ับ
แมลงทองครับในนี้
ไม่ได้
โอ้แมลงทอง
แมลงทับ
เก็บแล้วได้อะไรอะแมลงทอง
ยามี
ไม่รู้มันเป็น achievement
น่าจะไส้ครีมไส้หวานนะ
อันนั้นอะโตเกียวหรือเปล่าหรืออะไร
พูดแล้วอยากกินเลยไส้กรอกหน้าไส้กรอกจุ๊บแจงเธออยู่ไหนเนี่ย
เออ
นี่ไงห้อยตรงเต็งอยู่เนี่ย
ดู
อ๋อ
จุ๊บแจงที่กำลังห้อยอยู่เรื่อยๆ
อุ้ยฉั
เธอสามารถกระโดดได้นะตรงนั้นน่ะเธอกระโดดมาเรื่อยๆกระโดดมาเรื่อยๆแล้วค่อยๆ
นโยงใยไม่ได้อ่ะ
จุ๊บแจงกำลังตกน้ำแมงมุมตกน้ำ
ค่อยๆยึดด้วยใยยึดด้วยใย ยึดขึ้นมา
มันไม่ได้
ยึดทีละขั้นทีละขั้น
<laughs>
มาเลย
เนี่ยมันไม่ได้อ่ะ
เฮ้ยได้
มันได้
ดึง
อย่าปล่อยอย่าปล่อย
ได้แล้วได้แล้วได้แล้วค่อยๆเหวี่ยงตัวมาค่อยๆเหวี่ยงตัวมา
เอออย่าปล่อยให้มันค่อยๆดึง
นั่นแหละนั่นแหละอย่าปล่อยอย่าปล่อยอย่าปล่อย
เดี๋ยวมันขึ้นไปเองเดี๋ยวมันขึ้นไปเอง
จังหวะนี้
เออ
เออ
โอ๊ยเหนื่อยเหลือเกิน
สุดยอดมากเลยครับ
แจ่มมาก
<laughs>
ต่อไปเราต้องไปฝั่งนี้สินะ
น่า
100 เมตร
โห
จะใช่
แล้ว
ด้านบนมีทางแคบๆด้วย
นะ
อุ๊ยเกือบแล้ว
ล่ะ เฮ้ยเอาโอ้โห ดีนะฉันมี8ขาแรงสปริงฉันเลยเยอะกว่าปกติ ตรงนี้เนี่ยเป็น
อืม
อ้าว
สถานที่ที่มีคนเข้ามาขุดเหมืองแล้วนะฉันคิดว่าน่าจะเราจะขอความช่วยเหลือจากคนเหมืองพวกนี้ได้นะทุกคน
เขาจะช่วยเราเหรอหรือเขาจะฆ่าเราอ่ะเขาเห็นเราเป็นแมงมุม
ถ้าเห็นเราก็อาจ
ว่า
จะมีสิทธิ์ที่จะฆ่าเราก็ได้เพราะเราดูประหลาดมาก
อ่า
โอเค
โอ้โห
อุ้ย
เราไม่ได้
อะไร
ประหลาดเราแค่สวยไม่เหมือนคนอื่น
เราแค่สวย8ขา
โอ้
สวยแปดขาเหรอคะ
สวยแปดขา
เราต้องขึ้นไป
โอเค
อีกไกลเลยนะทุกคน เหนียงฉันยานแล้วเนี่ย เป็นการบริหารเหนียงไปในตัว
ปึ๊บ
โอ้
อะ
ปึ๊บ
เอาละฮะ
ปึ๊บไปไหนอ่ะ
โดดไม่ถึง
ฝั่งนี้กระโดดเข้าไปด้านข้างครับ
ขอดูมุมหน่อยนะไปนู้นไปนู้น
ใกล้จะถึงแล้วเราใกล้จะถึง
เวียงโอ้โห
โลกมนุษย์ที่เราเคยจากมา
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
เป็นไรจุ๊บแจเป็นไร
อ้า
ฉันจะติดอยู่ตรงร่องเขา
<laughs>
เฮ้ยฉันพยายามที่จะหามุมอยู่
โอ้
อุ๊ยดังแปะเลย
โอ้ ย
โอ้ยหมุนหมุน
ขึ้นมาค่อยๆไต่ขึ้นมาอืดอืดอืด
ผมโดดไม่ถึงเลยทำไมก็ไม่รู้
เฮ้ยทุกคนตรงนี้มีแมลงทอง
ฉันเก็บก่อน
เฮ้ย
ยามี
ข้างบนมีคนที่ถูกใยพันด้วยนะ
โอ้โห ซึ่งคนนี้เนี่ยน่าจะตายมานานแล้วล่ะดูหัวของเขาสิงอกแล้วอะ โดนสูบเลือดสูบเนื้อไปหมด
คือตายแล้วยังแก่ได้อีก
ใช่เป็นแบบว่าแก่แบบงอกทองอะนะ
อ๋อ
เสร็จหรือยังเสร็จหรือยังฉันไปต่อนะ
กำลังตามไปแป๊บหนึ่ง
โอ้โอ้โอ้ยตกใจ
ฉันเหนื่อยเหลือเกินฉันเหนื่อยเหลือเกิน
แมมุมโม่ด้วยมุมโม่
ยิ่งเห็นจากด้านบนแล้วฉันรู้สึกเหนื่อยมาก
มาดิมาดิ
<laughs>
ทุกคนดูหนทางอีกยาวไกลด้านบนของเราสิ
ใช่
โอ้มันจะสูงเท่าไหร่อะเนี่ยถึง 1 กิโลไหม
เฮ้ยแป้งตรงนี้มีป้ายเขียนพิซซ่าปาร์ตี้500 เมตร
เฮ้ย
เฮ้ย
ก็
โอ้แสดงว่าสูงสุด 500 เมตรเหรอ
แมงมุมกินพิซซ่าเหรอวะ แมงมุมกินพิซซ่า
เฮ้ยไหนๆพวกเราก็กินแมลงมาเป็นปกติอยู่แล้วเราลองกินแมลงแบบว่าทำเป็นอาหารไหมนี่บัคพิซซ่า
อ๋อ เอามาโปรยเหรอ แซ่บๆอ่ะ
500 เมตรเหรอไปงั้นพวกเราจะไปร้านอาหารบัคพิซซ่ากัน
มีคนกิน
แต่ก่อนที่เราจะไปเราช่วยเหลือจุ๊บแจงก่อนดีไหมดูเหมือนว่าเสียงของเขาจะเสียงดังมากเลยอ่ะ
<laughs>
เฮ้ยโอ้จุ๊บแจงหล่นไปโอ้ยหล่นข้างล่างเหรอ
<laughs> รู้สึกเครียด
โอ้ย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 
อุ้ยเกือบแล้ว
ฉันเจอหนทางแล้วทางที่จะไปพิซซ่าอยู่ที่ฉัน <laughs> ขึ้นไปก่อนขึ้นไปก่อนเผื่อว่าจะมี checkpoint สวัสดีจุ๊บแจง
เออเออ
หวัดดี
โอ
มันใช่ทางนี้จริงๆเหร้อทางไปพิซซ่า
ทางนี้แหละข้างหน้าไง
โอ้จริงจริง
ฉันเจอ checkpoint แล้ว
ฮึบ
โอ้
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆ
ฉันได้แล้ว
ฮึบ เราต้องเดินทางไปหาจุ๊บแจงจุ๊บแจงพวกเรามาแล้
มาแล้วเพื่อน
ว
อือฮึ
โอ้โห กรี๊ดขนาดนี้
พระเจ้าขอบคุณพระเจ้าแมงมุมที่สามารถช่วยเราชาบูชาบูแมงมุมทารันทูรา
เพื่อนฉันรออยู่ข้างบนเร็วๆ
เย้ ทางไป
ฉันรออยู่ที่200
เย
พิซซ่า
เมตรนะ
้
เฮ้ยเอาลงมาทำไม
อ้าว
เซฟยังอ่ะ
ยัง
ยังไม่มีใครมาจุด save เลยนอกจากฉันคนเดียวนี่
หลุดโค้ง
แป๊บนึงฉันรอพี่แป้งอยู่
ฉันกำลังดู
ฉันกำลังไปฉันกำลังไป ตรงนี้เราสามารถไต่ไปได้เลยมึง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 
เฮ้ย
ฉันเห็นคนโหดมันนะ
เย้ จุ๊บแจ๊บพวกเรามาถึงแล
วู้ วู้ฮู้
้ วสุดยอด
ไป save กัน
มันก่อยากนะเนี่ย บางทีตาตุ่มฉันน่าจะด้านแล้วอ่ะมันเลยทำให้แบบว่าแมงมุมอย่างฉันไม่สามารถ
เลือกถูกละ
ไอ้ตรงนี้มีจุดโดดด้วยเหรอดึงๆเหรอ
ใช่
เออจริงมันเป็นดึง
อ้าว
เฮ้ย เอาทำไมฉันไปไม่ได้อะตรงเนี้ย
ตรงไหนอะ
เราบึ๊บไปแล้วเราสามารถเดินขึ้นไปได้เลยไหมหรือว่ายังไง
มามีเด้งมีสปริงเด้งดึงนะนายต้องข้ามมาฝั่งนี้
เอ๊ะฉันขึ้นบันไดไม่ได้อะต้องขึ้นบันไดยังไงอะ
อ้าว เอาก็พุ่งชนเลยนะของ
ก็ดึง
ปล่อยกลางอากาศ
นายดึงก่อนดิ
ฮึบ ย่
ไม่ใช่ยังไม่ถึง
อ๋อ
รอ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 
า ย่า
นายต้องโหนตัวเข้าไปบันไดแล้วปล่อยให้พอดีอ่ะ
เวียงเวียงไปเวียง
ปล่อยให้พอดีถ้านายชนบางทีมันร่วง
อึ๊บปล่อยให้พอดีเฮ้
เออ
ยสุดยอด
เออ
แล้วก็ดึงขึ้นมา
แล้วก็เด้งดึงมา
professional ด้านของการปีน ปึ๋งโอ้ย
ดึงเด้งปีนบันได
โอ้โห โอ้โหเป็นแมงมุมแล้วทำไมมีนวัตกรรมเด้งดึงอะไรแบบนี้อะชึบอะชึบ เชิญเลยเพื่อน
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
ไปพวกเราไปกันไปกัน การลอยตัวแบบแมงมุม เฮ้
อือ โอ้โหอุ้ย
ยสุดยอดแต่พี่ว่าในไม่อยากกินแมลงไง
ไปฝั่งนู้นเหรอ
นี่นาย
ไปแมลง
อ๋อก็
กินนะเนี่ย
ทอง
ตรงนี้มีโดดย้อยนะระวัง
ฉันรอนายไง
<laughs> มีโดดย้อย
โอ้โหโดดย้อยด้วยเหรอแมงมุมต้องย้อยอีกเหรอ
ต้องย้อยต้องย้อย
ไอ้ยมันพอเหลี่ยมได้อยู่
นี่มันคือการ
มันเหลี่ยมนิดเหลี่ยมไม่ง่ายเหลี่ยมไม่ง่าย
obby ขั้นสุดไง
เออมันเหลี่ยมได้อยู่
เฮ้ยชั้นนี้ดูเหมือนว่ามีต้นไม้ด้วยนะเราเริ่มจะขึ้นไปถึงปากปล่องภูเขาไฟแล้ว
อุ้ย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 
วิฮี
เราเริ่มเข้าสู่ป่าละมอแล้ว
ฉันรอดูพวกนายเล่นก่อนอ๋อโอเค
ดึง ดึง
ไปไหนอ่ะ
อ้าว
คอมอน
ตรงนี้ไปไหนอ่ะ
โอ้ย
นี่ไงนี่ไงเราขึ้นตามพี่กิตมาเลย
มาตามผมมาตามผมมา
โอเค
อ้าวเอ้ย
รู้สึกเป็นแมงมุมที่โง่จัง
เอ้ย
<laughs> เดี๋ยว
มุมสล็อตตกไปแล้ว
สล็อตไปไหนแล้วอ่ะ
มุมล็อต
มุมล็อต
อ่า
มุมล็อตไปแล้ว
ตายแล้วครับ
เขาอยู่ checkpoint
อุ้ย
สวัสดีครับผมมาแล้วครับ
โอ้อันนี้เราต้องไปฝั่งนู่น
อู้
ไปฝั่งนู้นนะ
เอว อึช
ในโรบอกนี่ก็ช่างมีอะไรแบบนี้จริงๆนะ
อ่ะ
นอกจากพวกเราจะแบบว่าเล่น obby แบบฮาแล้วแบบหัวร้อนแล้วเรายังต้องมาเล่น obby แบบแมงมุมแบบนี้อีก
มี obby เป็นรถ
รู้สึกถึง
นั่นเด็
ด้วยนะ
ความเครียด
เอ๊ไปทางไหนอ๋อุ
ส ด
ฉันว่าเราต้องปีนขึ้นไปตรงนี้ก่อนไหม
ปึ๊บ นี่ตามผมตามผมมา อึ๊บ
โหมันมีตรงนั้นอีกอันหนึ่งเหรอเนี่ย
โอ้โห
ใช่
โอเคฉันจะพยายาม
อ้า โอ้ยเกือบ
อ๋อ
เอ้า ไม่ติดได้ไงอ่ะ
ฉันเห็นมุมแป้งหมุนอยู่
วิเดียวเกือบนะ ระวังนะโดดดีๆนะ
ฉันไม่สนแล้วความเป็นแมงมุมของฉันจะไม่มีใครห้ามฉันให้เป็นอันดับหนึ่งได้
เย้
เข้าใจไหม
เฮ้ย
เฮ้ย
Checkpoint
เฮ้ยหลุมศพใครอ่ะ
เอ้าพอได้ไงอะ
เย้
หลุมศพสล็อต
เฮ้ย RIP Spiderman
นี่ลูคัส
เฮ้ย
the Spider แล้วก็หลุมศพ Spiderman ที่กินกบพิษลงไป
ถูกกินโดยกบ
อ้าว
ไม่
ตายเถอะ
มันแปลว่าสไปเดอร์แมนที่โดนกินโดยกบ
ถู กกบกินเข้าไป
อ๋อ
อ้าว เราแสดงว่าเฮ้ยข้างหน้ามีกบ
โอ้ใช่ใช่ใช่
เฮ้ยจริงด้วย
และนี่ก็หลุมศพของ Spiderman ที่โดนกินโดยกบ
มันมีกบจริง
เฮ้ย ทุกคนระวังนะข้างหน้ามีลิ้นกบ
เนาะ
อยากลองโดนกินนะอยากลองโดนกิน
โอ้
อย่านะอย่าอยากลองได้ไหมขอร้อง
ลองดูดิ
เฮ้ยแล้วนั่นพวกนายทำโอ้โหพวกนาย professional มากเลยอะฮึบ
อุ้ยกบน่ารักจังเลยอ่ะ
เงียบเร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 ียบ
ฉันไม่อยากโดนกบกินน่ะ
เขาไม่อยากโดนเหมือนกันเรียบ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 
มันจะดันเราตกหรือเปล่าเนี่ย
อย่ากินฉันเลยฉันสกปรกมาก
อ่ะ
ฉันโดนกบกินไปแล้ว
เอ้า
โดนแล้วเหมือนกัน
แจงเธอนี่มัน
อ้าว
กิน
ไม่ระวังเลยนะ
มึงกินแซบเลยอะกบอะ
อย่ากินฉันเลยฉันยังไม่อาบน้ำเลย
โอ้โห นี่มันแค่ ด่านที่300กว่าเมตรใช่ไหมถ้านายคิดสภาพว่า500เมตรเราจะเจอกับอะไรแล้วอาจจะเจอคนก็ได้นะที่เป็นคนกินแมงมุมทอดอ่ะ
ใช่ พิซซ่าไงเพื่อน
โอ้ เฮ้ยเพื่อนเจอคนตายอยู่ตรงนี้
อ้าว
เฮ้ย
พี่โมตาย
เฮ้ย
เขาเป็นแม็กเสือเหรอ
เขาคือแมวเขาใส่หางแมวด้วย โอเคไหนไหนนายก็อยู่ตรงนี้แล้ว
ผม มีใครรู้บ้างอ่ะ
ขอเลีย
ว่ามันสูงกี่เมตร
เพิ่มพลังเพิ่มพลังค่ะ อีกแค่140
ไม่รู้อ่ะ
เมตรเท่านั้นพวกเราจะได้เจอกับปาร์ตี้พิซซ่าบัค
เราจะไปงานปาร์ตี้พิซซ่าไงเพื่อน
โอ้
มาแล้วมาแล้ว
ฉันมาได้อยู่แล้วล่ะนะ Checkpoint
วู้ฮู้
เฮ้
เย่
ย ตอนนี้ฉันรู้สึกหิวแปลกๆอะนะเพื่อนฉันอยากกินอะไรบางอย่างที่แบบมันอร่อยอร่อยอะ
หิวเหรอ ไอกินอะไรอร่อย
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
ฉันแซ่บนะ
โอ้ย
อ้าว
อุ้ย
อ๋อ
อ๋อ
โอ้โหตัวแตกแซ่บ อ้าน่ากลัว
เฮ้ย อันนี้มันกินเพื่อนหนี
ฉัน เริ่มหิวเพื่อนแล้ว
ไหนมันจู้แดงอ่ะ มันเหมือนปั้มเลยโอ้โห
พี่ไป
เจ้าเจ๊ งาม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 
เฮ้ยมันขึ้นอะไรอ่ะ Get Revenge เหรอกดนี้
เฮ้ยอะไรอะไรอะไรอย่า
เฮ้ย จะล้างแค้นเหรอ
ล้างแค้นฉันฉันไม่ได้ทำอะไรสักหน่อยฉันไม่ได้ทำอะไรลูกนายสักหน่อย
มีการล้างแค้นเหรอ
นี่มันเป็นแค่การละเล่นเท่านั้นเองเพื่อน
จริงเหรอ
การเล่นแบบใด
การละเล่นของแมงมุมสุดซ่าไง
อื้อหือ
ฉันจะเอาไว้สำหรับแบบว่าแกล้งชาวบ้านชาวเมืองเขา
อ๋อชาวบ้านก็คือเรานี่เอง
ตอนนี้ไม่มีใครมาอยู่ใกล้เราเลยอะเพราะเราอยู่ไกลเกินไปนะเนี่ย เกินไกลเกินกว่าที่คนจะขึ้นมาถึงอะ
ชาวบ้านถึงปีไม่ถึงไงี
เขาบอกไม่ม ใครเล่นกับคุณแล้วค่ะ
ว้าย โอ้ยเกือบจะถึงแล้วเชียว
ฮึบอีกนิดนึง
เอ้ามันไม่ขึ้นน่ะ
โอ้
ถ้าเกิดว่าฉันล่วงตรง checkpoint แล้วก็ ฉันคงไม่มีกระจิตกระใจที่จะเล่นมันอีก
โอ้
สวัสดีเพื่อนสวัสด
ต่อไปแล้ว
ี
อ้าวสเลดขึ้นเลย
อ้าว ล่วง checkpoint จริง
ของแท้ ของแท้เลย พี่กิต
อะไรอ่ะ
ไม่ไหวแล้วทำไมมันถึงทำกับหนูได้แบบนี้
เป็นเหมือนกันน่ะ
นายจะท้องผูกเหมือนเราแล้วใช่ไหม
เกรงเลยฉันขมิบเลยอ่ะ
เก่ง เก่งท้องเลย
ใช่
เออ
เฮ้ยครั้งนี้ฉันแบบ professional เกิน
ยังไงอ่ะ
แบบว่าปึ๊บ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 เลยอะ ตอนนี้ละ อิ๊วว้า
โอ้แงนมากเลยตอนเนี้ย
วฉันมาถึงจุด save แล้วเพื่อน
เอ้า
รอก่อนรอไปเออ
ไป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 ฉันจะประกาศศักดาว่าฉันคือแมงมุมอันดับหนึ่งในโลกที่ผ่านด่านนี้มาได้
โอ้
ด้วยน้ำพักน้ำแรงตัวเอง <laughs> แล้วเราจะไปยังไงกันต่อเหรอพี่ไม้
วู้ ไม่รู้
เฮ้ยเรากินอะไรฉันอ่ะ
ว้า
โอ้โหตัวแตกดีนะฉัน
แซบเบอร์
save ก่อนปะโถเดี๋ยว get revenge นะ
เจ็ดดีแม่
แซบเบอร์
ฉันบอกเลยว่าถ้าฉัน revenge นายเนี่ยฉันจะไม่ revenge ตรงนี้จะไม่ revenge ใกล้ checkpoint ด้วย
ฉันก็กินนายได้เหมือนกัน
ฉันจะ revenge แบบไกล checkpoint
โหดร้ายกับเพื่อนจัง
สวัสดีจุ๊บแจง
สวัสดี
และนี่น่ะเหรอคือปาร์ตี้ ฮะปาร์ตี้พิซซ่า
กินอ๋อ
ไหนอะพิซซ่า
โทษเมื่อกี้ฉันกินหมดไปแล้วอ่ะ
ไม่เขาบอกว่าไอ้พวกกบนั่นมันย้ายปาร์ตี้พิซซ่าของพวกเราไป
เอ้า
ไม่ไอ้
อ้าวไปไหนอ่ะ
ไอ้กบ
เราต้องตามไป
ไอ้กบชั่ว
ตามทางไปจุ๊บแจงดูสิว่าพวกมันอยู่ที่ไหนเราน่าจะพอตามทันอยู่
โอ้โห
ไอ้กบแล้ว
ไอ้กบเลวไอ้กบชั่ว จะไม่ยอมให้แกเอา
500 เมตร ไม่จบสินะ
พิซซ่าแมลงของพวกเราไปอย่างแน่นอน
โอ๊ย
โดนอะไรอ่ะอุ๊ยอุ๊ยโอ้โห
เกิดอะไรขึ้นโอ้โห อะไรจ้าอยากกินเหรอจ๊ะ เฮ้ยพวกกบเลวพี่โมพี่กิตระวังนะตรงนี้มีกบย้อย
แป๊บ
กบ
ตรงนี้มี
นึง
ย้อย
กบลิ้นย้อยลิ้นห้อย แล้วมันมีเสียงด้วยแมวแมว เราต้องรีบตามพิซซ่าไปก่อนก่อนที่จะสายเกินไปฮึบ
เออ เฮ้ยนี่เขาบอกว่าใกล้แล้ว very close
โอ้ very close ฉันดมกลิ่นก่อน
อุ้ยฉันเกือบไปแล้วฉันเกือบโดนกบกิน
แถวนี้ มีกลิ่นนะมีกลิ่นของพิซซ่ามีกลิ่นของพิซซ่าจริงๆไม่รู้ว่าฮัทหรือคอมพานี
อือหือ
หอมหอมฉุย
หน้าชี้หรือเปล่า
ฉันเห็นใครย้อยลงไปด้วยเมื่อกี้ฮะ
<laughs>
ฉันกระโดดรอแล้วฉันจะกินนายกลางอากาศ
อย่าเลย
อ้าว
ไม่โทษหรอกนะ
โอ้โห
เออ
อ้า
พี่ไม้หนีแล้ว
งำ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  กินกันต่อต่อ
โอ้ยสล็อตกระจายเลย ไปฮะทุกคน ถึงเวลาที่เราต้องออกเดินทางกันแล้ว ข้างหน้าของพวกเรานั่นน่าจะเป็น
โคตรยากอ่ะ
พิซซ่าฮัท
แต่กบมัน
ตาย
ไงอ่ะ
ย้ายไปไกลจัง
รุ้ง
อ่า
กบมันไม่อยากให้พวกเรากินไง มันอยากจะครอบครองพิซซ่าแมลงไว้คนเดียว ฉันมาแล้ว
มา
ตรึง
ไหนต่อวะ
ต่อมีต่อมีต่อเพื่อน
ตรึงโห โหนกันไป
ฉันถึงแล
โอ้โหจุ๊บแจง้
ว
จุ๊บแจงเขียวนิดเดียว
วู
โอ้ฉันจะบอกว่าตอนนี้
้
เอ้า
สายของฉันสั้นมาก สายของฉันสั้นมาก
ล่วง
ฉันต้องย้ายมันลง ฉันต้องย้ายฝั่งนี้ก่อนฮึบ ฮึบกลับมาที่เดิม แล้วก็ไปเล
สวยนั่นแหละนั่นแหละ
ย โอ้
ว้า
ยเรียบร้อ
ว
ย
ปาร์ตี้พิซซ่า
และแล้วพวกเราก็มาถึงปาร์ตี้พิซซ่าฮาวายเอียน
เย้
เฮ้ยมีแมวเล่นดนตรีให้เราด้วย
เย้
เอ้
ใช่วงดนตรีแมว
ยยินดีด้วยนะว่าแต่นายเจอนักร้องนำเราไหม เราเจอแม็กเวลอยู่ข้างล่างพวกเขาปีนขึ้นมาไม่ได้
อ้าว
โอ
เย้้เย้ไหนดูสิ
แล้วทำไมเราต้องจับหนูไว้ด้วย
โอ้โห
ก็แมวเป็นเจ้าของไงเขาก็เลยจับหนูไว้
อ๋อ
เดี๋ยวหนูขโมยพิซซ่า
ฉันกินพิซซ่าก่อนนะงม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 
เฮ้ยขอฉันดูหน่อยดิมีพิซซ่าหน้าไหนบ้างอะ
ฮาวายเอียนล้วน
พิซซ่าถูกกินไปแล้วเยอะเหมือนกันนะ
ฮาวายเอียนพิซซ่า
แต่ว่าก็พิซซ่าแมลงหมด
บัคพิซซ่า
เหลือแต่ฮาวายเอียนแล้วก็มีหนูด้วย
กินฮาวายเอียนละกัน
อืม
เย
งอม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 งอ้มงอมงอม
เรียบร้อยแล้ว ก็เอาเป็นว่าครั้งนี้นะคะ พวกเราเหล่าชาวแมงมุมเนี่ยก็สามารถมาถึงจุด checkpoint 500 ปาร์ตี้พิซซ่าจนได้ แต่ว่ายังไม่มีวี่แววของการที่พวกเราจะกลับกลายเป็นคนอีกเลยนะทุกคน
ไม่เป็นไรขอให้มี
นั่นดี
ใช่
พิซซ่าแค่นี้ก็พอแล้ว
พิซซ่า
ใช่ และเกมนี้เนี่ยก็ยังจะอัปเดตมาอีกนะ ใครที่อยากเล่นอะไรแบบฮาๆแบบนี้กับเพื่อนๆนะ ก็สามารถมาเล่นได้นะคะใน map นี้เลย
อ่า
โอ้ย
อ่าไม่ต้องเล่นก็ได้ครับดู
นี่พวกเราเป็น obby แต่พวกเราเป็น
อย่างเดียวก็ได้
spider เอาเป็นว่าใครชอบเกมนี้กดไลค์กดแชร์กด subscribe พวกเราด้วยนะ ที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า
เอ้ย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บายบาย
เดี๋ยวมาอยู่ใกล้แล้วมันกินเพื่อนคนกิน
เย
ไม่ต้องเล่นก็ได้นะ
เพื่อน
้
ดูอย่างเดียวก็ได้ยาก ปวดหลังเลยเนี่ยปวดหลัง
เออ
ดูพวกหนูสิ มันอยู่ในกรงแต่มันก็ dance อยู่นะ
เกรงเหลือเกิน
เออ
มันมากเลย มันมากเลย บ๊ายบายค่ะ